สวัสดีครับกลับกันมาอีกครั้งแล้วกับสดไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ service ใหม่ของ bitkub เขา ว่ามันคืออะไรและหน้าตามันเป็นยังไงนะครับที่ผลิตภัณฑ์ก็ชื่อว่า bitkubnext เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link เอาไว้ให้นะครับข้างล่างเนี่ยใครสนใจก็สมัครไปแล้วกันนะครับมันคือการ lock เหรียญเราเอาไว้นะครับผมก็ไม่เข้าไม่ทราบรายละเอียดหรอกครับว่ารายละเอียดเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอ่านรายละเอียดเขาก็เยอะซะเหลือเกินเราก็สดไปด้วยกันเลยนะครับผมก็ศึกษาไปพร้อมกับทุกท่านเนาะเพื่อความสดใหม่แล้วก็เวลาเจอปัญหาอะไรขึ้นมาก็จะได้ จะได้ปรึกษาไปพร้อมกันจะได้เห็นไปพร้อมกันเลยเพราะว่าถ้าผมรู้แล้วแล้วมาทำเนี่ยมันจะทำให้ ทำให้บางครั้งมันข้ามจุดต่างๆเหล่านั้นไปนะครับอ้าวขั้นแรกเลยนะหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์แอป bitkub เอ่อ bitkubnext อ่ะ .net เรียบร้อยก็เราก็มาสร้างบัญชีกันก่อน bitkub next คืออะไรไหมครับอ่านเขาหน่อยไหม bitkub next เห็นไหมครับ bitkub next เป็นแอปกระเป๋าตังค์สกุลเงินดิจิตอลและ เอ็น เอฟ ที Non Fungible Token อะไรนะครับใช้เก็บเงินเหรียญของคุณได้อย่างปลอดภัยอ้าวกดอ่านหน่อยสิมันใหม่เนาะอ่านหน่อยไหมโบนัสโปรแกรมเริ่มต้นรับ เริ่มต้นรับโบนัสด้วยการฝากเหรียญ kub แฟนและเหรียญคริปโตอื่นๆอีกมากมายเพื่อให้ได้รับเหรียญหรือของรางวัลอื่นแบบทวีคูณผมอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะเพราะส่วนมากเวลาทำอะไรก็จะไม่ค่อยได้อ่านกันท่องโลกแห่ง DeFi นะครับเข้าสู่ โลกแห่งการเงินยุคดิจิทัลแบบใหม่ด้วยระบบบล็อกเชนที่สร้างด้วย bitkub เริ่มต้นใช้งานเลยนะครับผมอาจจะอ่านผิดหน่อยนะพอดีสายตาไม่ค่อยดีเริ่มต้นใช้งานเสร็จแล้วเขาบอกที่อยู่ของอีเมลผมแนะนำนะครับที่อยู่ของอีเมลเอาเป็นเหมือนผม ที่อยู่ของอีเมลก็ ผมเอาเหมือนของ bitkub ไปเลยแล้วกันมันจะได้ง่ายๆเนาะ อ่าเสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านอะไรผมใส่รหัสผ่านก่อน ผมใส่รหัสผ่านเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเอาแล้วกันเนาะผมใส่รหัสผ่านไปก่อน อ่าใส่รหัสผ่านอีกทีอ่าทุกคนไม่เห็นเนาะอ่าไม่ต้องไม่ต้องซ่อน ไม่เห็นต้องมีความยาวอย่างน้อยแปดตัวอักษรนะครับแล้วต้องมีสัญลักษณ์อย่างน้อยหนึ่งสัญลักษณ์ต้องประกอบด้วยตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวอักษรต้องประกอบด้วยตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวเลขต้องเป็นอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นเอาโอเคผมทำตามนั้นละอ่านแล้วก็เข้าใจยอมรับผมยืนยัน ยืนยันเสร็จปุ๊บมันยังไงครับ ยืนยันเสร็จอ้อมันก็จะส่ง ส่งรหัสมาให้เรานะครับที่เบอร์โทรเราผมก็ขอรหัสก่อน ขอรหัสก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะส่งมาให้เราที่โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้เนาะ อ่าสดไปด้วยกันเลยครับผมรอรหัสอ่ารหัสมาแล้วครับมันจะขึ้นเป็น เอ็น เอฟ ที bitkub เนาะอ่าเอารหัสตรงนี้มาใส่ของผมเป็นเลข แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนไม่เหมือนไม่ต้องไม่ต้องมาถามนะครับอ่าแล้วผมก็ขอรหัสผ่านจากอีเมลอ่าผมก็ดูอีเมลผมก่อน นะครับ ก็ต้องกดรหัสผ่านสองครั้งนะนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาก๊อปผมไปนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันอ่าผมดูซิรหัสผ่านของผมว่าให้มาเป็นอะไร เป็น โอ ที พี ที่ส่งมาทางอีเมลเนาะ อ่าผมก็เป็น สี่เก้าหนึ่ง สี่สอง สดไปด้วยกันเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราสมัครแล้ว เขาก็จะส่งอีเมลกับ อ้าวไม่ทันซะแล้วผมมัวแต่ช้า โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ พอมันช้ามันนับถอยหลังผมลืมไปเห็นไหมครับเนี่ยครับคือที่ผมต้องสดไปด้วยกันก็เพราะสาเหตุอย่างเงี้ยแหละครับว่าอ่ะผมขอใหม่แล้วกัน ผมขอรหัสยืนยันใหม่ ต้องใส่ให้ทันนะ ต้องรีบเลยแหละ ทำไมมันเร็วไปหน่อยไหม เร็วไปไหม ผมทำไม่ทัน อ่ะผมรีบแล้วกันเนาะ โอ้แล้วใครจะไปทำทันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมขอรีบๆหน่อยนะ มันให้เวลาแค่หนึ่งนาทีเองอ่ะ พออันแรกเสร็จอันที่สองก็แทบจะนี่อยู่แล้ว มันจะไม่ทันเอานะครับ สดไปด้วยกันเลยผมจะไม่ทันเอาเนี่ย ห้าศูนย์เก้าโอ้โห เร็วไปหน่อยนะ อ่ะ โอเค ยืนยัน โอ้ อันแรกเหลือแค่อะไรนะ เหลือแค่สิบหกวินาทีเกือบจะไม่ทันเอาอะครับ โอ้ อ่ะ ตรงนี้รีบไปหน่อยนะ ถ้าใครไม่คล่องก็มันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะ ทำไม่ทัน อ่า โอเค ผมใส่รหัสก่อน แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ มันเป็นรหัสที่เข้าแอปตัวนี้ครับ แล้วแต่ว่าใครจะตั้งอะไรก็ตั้งไป อ้าว ยินดีแล้ว ใครทำบนมือถือก็เหมือนกันนะครับ ไปดูเอา พอดีผมทำบนคอมจะได้ดูตัวใหญ่ๆหน่อย อ้าว ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับ การอนุญาตให้เข้าถึงแอป bitkubnext Wallet เห็นไหมครับ ผมตอบอนุญาต อนุญาตนะครับ ใครทำบนมือถือก็ทำไปนะ อ่า เห็นไหมครับ เขาบอกว่าอัปเดตเวอร์ชันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงวิธีการลงทะเบียนเข้าใช้งานล็อกอินเพื่อความปลอดภัยผูกอีเมล อ่านเอาหน่อยแล้วกันเนาะ เพิ่มเมนูโบนัสครับ สำหรับรองรับล็อกเหรียญครับ เพื่อรับโบนัสตามแพ็กเกจต่างๆ ไม่เข้าใจ <laughs> เอาเข้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมปิดหน้านี้ อ่า หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้แล้ว เห็นไหมครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้แล้วทำยังไงล่ะครับ จริงๆมันมันยังไม่มีแอปนะครับ มันยังไม่มีแอป เดี๋ยวผมทิ้ง Link ไว้ให้ทุกคนก็เข้าตามแอปนั้นน่ะ อ่า แล้วถ้าเกิดผมจะล็อกล่ะ ข้างล่างเป็นอะไรครับ ข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างเป็น wallet อันนี้เป็น dApp คืออะไร โบนัสครับคืออะไร ยินดีเข้าสู่โบนัสครับ เราดีใจที่พบคุณที่นี่ อ้าว รอรับโบนัสไปด้วยกันต่อไป ล็อกครับได้ตามใจกับแพ็กเกจหลากหลายเพื่อรับโบนัสเหรียญที่คุณต้องการต่อไป รอจนครบกำหนดตามระยะเวลาที่คุณเลือกต่อไป รับเลยไม่ต้องลุ้นได้โบนัสเข้า bitkub Next ของคุณทันทีต่อไป อ่าผมเข้ามาแล้วไหนรับทันที อ่าเนี่ยครับเขาก็จะบอกแล้ว เหมือนเหมือนอะไรนะ เหมือนของ ของอะไรนะ Zipmex อ่าก็เหมือนกัน เราจะล็อกอะไรครับ จะล็อก จะล็อกครับไหมล็อกครับรับ เค บี ที ซี เค บี ที ซี นี่คืออะไร แล้วก็ ล็อกครับไหม รับ เค ยู เอส ดี ที อ๋อ มันเป็น บี ที ซี ผมคิดว่ามันคงเป็นเหรียญคู่กันมั้งเนาะถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัย ผมเลือกเป็นรับเป็น ยู เอส ดี ที แล้วกัน แสดงเฉพาะเกตที่ล็อกเอาไว้แพ็กเกจสิ้นสุดการล็อกอ่าผมล็อกถ้า สามสิบ วันเนี่ยครับดูนะ สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วัน สามสิบ วันจะได้เท่าไหร่ครับ สามสิบ วันคุณก็จะได้โบนัส หนึ่งพัน ครับ คุณก็จะได้ แปด เหรียญ เค ยู เอส ดี ที มันเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ครับ แล้ว หนึ่งพัน ครับ ตอนนี้มันกี่บาทล่ะ แล้วก็ เก้าสิบ วันก็จะเป็น นี่ ยี่สิบแปด ถ้าใครล็อกปีหนึ่งเลยก็เท่านี้เลยครับ คูณกันเอาแล้วกันเนาะ นี่ไหมครับร้อยละยี่สิบสามถ้าสามสิบวันร้อยละผมซูมให้ดูหน่อย ถ้าสามสิบวันก็จะได้โบนัสร้อยละสิบสอง นะครับร้อยละสิบสองต่อปีนะไปหารเอานะครับเป็นหาไปหารเอาเพราะว่าเขาจะให้โบนัสเป็นร้อยละสิบสองต่อปีเฉลี่ยเป็นเดือนก็เท่าไหร่ครับก็เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเก้าสิบวันก็ร้อยละสิบเท่าไหร่สิบสี่ สิบห้า ก็ตกเท่าไหร่ครับ ตกเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถ้าล็อกหนึ่งร้อยยี่สิบวันล่ะ ก็ ร้อยละสิบเจ็ดหารเอาครับถ้าหนึ่งปีก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็คือประมาณร้อยละเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ก็ลองดูแล้วกันครับว่าดอกเบี้ยธนาคารมันก็แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ถ้ามาล็อกอันนี้ก็ ล็อกน้อยๆดูก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้รู้ว่า ว่ามันได้เงินมากจริงหรือเปล่านะครับก็คือสามสิบวันแล้วค่อยมาถอนแล้วเราก็จะได้ดอกเบี้ยร้อยละสิบสอง ต่อปีนะครับแต่เราก็หารเป็นเดือนเอาผมเลือกอันเนี้ยเลือกแพ็กเกจเนี้ยเอาเลือกผมเลือกเสร็จปุ๊บ ผมจะล็อกให้สามสิบวันพอ อ่าสดไปด้วยกันเลยเมื่อล็อกพันครับ คุณหรือประมาณ แปด เค ยู เอส ดี ที ซึ่ง แปด เค ยู เอส ดี ที นี่มันเท่าไหร่ มันใช้เหรียญ ยู เอส ดี เปล่าสดไปด้วยกันเอาฉันยอมรับแล้วกันผมจะล็อกสามสิบวันตั้งแต่วันที่สามเนาะ อ่า คุณสามารถล็อกได้อีกห้ารายการเอาพอละเท่านี้แหละล็อกเท่านี้ก่อนเนาะ อ่าแล้วไงครับโบนัสที่จะได้รับตึ๊บตึ๊บตึ๊บจำนวนที่มีอยู่ศูนย์ครับ <laughs> เอ้ยมันก็ต้องเติมเงินเข้าไปก่อนมั้งผมว่านะเอาดู wallet ก่อน เห็นไหมครับนี่ครับเชนเห็นไหมศูนย์ครับเราไม่มีเลย คือเข้าใจแล้วครับคือเข้ามาเนี่ยเขาให้เลือกเหรียญที่จะล็อกก่อน มันก็จะมี KUB Coin Fan Token ยู เอส ดี ที ครับ bitcoin ครับ Ethereum ครับ ยู เอส ดี ซี ครับ DAI ครับโอเคครับ <laughs> ผมเลือกอันนี้แล้วกันผมมีมี bitkub coin อยู่อ่าสมมติผมเลือกอันนี้แล้วกันนะอ่าผมรับ คิดว่าคงต้องใช้ไอ้เนี่ยครับต้องใช้ไอ้ bitkub เราอะเนาะผมก็เปิดแอป bitkub ขึ้นมานะครับแล้วก็ อ่าผมก็จะไปถอนนะเนาะถอนจากไอ้ตัว kub coin ของผมเนี่ยมาใส่อันนี้ วิธีการถอนก็คงต้องสแกนอันนี้เฉยๆมั้งผมว่านะ ผมพูดซ้ำอีกทีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะงงก็คือเข้าไปใน bitkub เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Wallet เนาะเข้าไปที่ Wallet เสร็จแล้วก็ไปที่เหรียญ kub แล้วก็กดที่ปุ่มถอนอันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับพอดี ทำแบบสดๆก็เลยไม่ได้ให้ดูบนมือถือนะครับเข้าไปที่เหรียญ kub แล้วก็ทำการถอน ทำการถอนเหรียญ kub อพอถ้าพอขึ้นถอนเหรียญ kub เสร็จใช่ไหมครับก็ให้ไอ้ตรงที่ address ผู้รับอ่ะเราก็กดสแกน คิว อาร์ นั้นนะครับมาสแกนที่หน้าจอตรงนี้นะครับหน้าจอตรงนี้ เอา คิว อาร์ code เรามาสแกน สแกนเสร็จแล้วอ่าก็ทำตามวิธีการนะครับ อ่าพอเข้าไปใส่ address อะไรเรียบร้อยเนาะก็ จะถอนนะครับผมก็ถอน ตอนถอนก็ต้องใส่ โอ ที พี ด้วย มันถามทั้ง โอ ที พี ถามทั้ง Google Authentication เลยครับ อ่าผมยืนยันการถอนละอ่าเขาถามหมายเลขบัตรประชาชนอีก ถามวันเดือนปีเกิดอีก โอ้ไม่ได้ถอนนานอ่าผมถอนอ่าผมกด submit อ่ากด submit เสร็จแล้วโอนถอนออกแล้วผมโอนถอน bitkub ออกมาแล้ว ผมถอนออกมาแล้วเคอรี่มารับ พอถอนออกมาเสร็จปุ๊บอ่าเราก็มาดูเนาะเขาบอกว่า successful มาดูกันซิครับว่าผมถอนมาเงินมาหรือยัง เงินมาหรือยัง เงินยังไม่มา เดี๋ยวรอก่อนนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ต้องโอนเหรียญมาที่เนี่ยครับด้วยเหรียญอะไรก็แล้วแต่ผมโอนเหรียญ kub มาซึ่งผมได้เป็นโบนัสจากของ bitkub เขาให้มาเนาะสิบสามเหรียญ ก็ขั้นตอนโอนออกเขาวุ่นวายพอสมควร อันนี้เราระหว่างนี้เราก็รอผมรอก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเข้าแล้วก็ มาดูกันว่าทำอย่างไรต่อไป หลังจากที่ทำยืนยันการไอ้ถอนเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังทำแค่นั้นไม่ได้ยังเรายังต้องเข้าไปที่อีเมลใน bitkub เนาะเพื่อไป confirm การถอนเงินของเราก่อนอ่ะผมไปเข้าไปที่อีเมลเนาะที่ bitkub นะครับ แล้วก็กดยืนยัน ยืนยันการถอนธรรมดาแหละครับ ก็เหมือนกับการโอนเงินเข้ามาที่เนี่ยเนาะธรรมดาธรรมดาเลย คือเราเอาเงินจาก bitkub โอนมาที่เนี่ยแหละครับ กลับมาวิธีก็ไปดูกันเอานะกันนะครับวิธีการโอน อ่าระหว่างโอนเนี่ยมันก็บอกว่าให้ผมรอกำลัง proceed อยู่ proceed ไม่ใช่ process proceed อยู่รอเงินสักครู่นะครับ หลังจากกด confirm ในอีเมลเพื่อให้เงินโอนมาที่นี่นะครับเพราะบัญชีนี้เราเพิ่งผูกไปเนาะผมไม่ได้ทำเป็น Trust Wallet มันก็เลยต้องถามเยอะหน่อยพอจะโอนมาเนี่ย มันก็บอกเรียบร้อยแล้วแหละทีนี้ก็เขาบอกอะไรกำลังโอนเหรียญครับจำนวนสิบสามเหรียญเข้ามายังกระเป๋าของคุณกรุณา รอสักครู่อาจใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที อาเดี๋ยวผมปิดหน้าต่างนี้ไปนะ แล้วลอง refresh ดูซิว่าเงินเข้าหรือยัง ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งพูดง่ายๆก็คือเราจะโอนอ้าเงินเข้ามาแล้วพอหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็มาดูที่มันทำยังไง ทำยังไงกันครับ ก็มาล็อกครับกันล็อกครับโบนัสครับเนี่ยล่างขวานะครับ พอได้เหรียญมาเสร็จอ๋ออันนี้เป็นเหมือน wallet เฉยๆ อันนี้เป็นเหมือน wallet เฉยๆว่าเรามีเงินเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่เราจะล็อกอ่าเขากด new นะเรากดไป กดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีโบนัสครับอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมครับแล้วเราก็จะมาเลือกกันว่าเราจะทำอะไรผมก็จะล็อกครับ เห็นไหมครับล็อกครับอันนี้ K บี ที ซี ก็คือน่าจะเป็นเหรียญครับ บี ที ซี อันนี้เป็นเหรียญครับ ยู เอส ดี ที ผมเลือกตัวนี้นะแล้วก็เลือกแบบสามสิบวันดอก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดอก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าผมก็กดเลือก กดเลือกเสร็จผมจะล็อกสามสิบวัน ล็อกสามสิบวันก็ที่สามกันยาถึงสามตุลาก็หลังสิบห้านาฬิกาก็มาลองดูซิว่า มันยังไงผมเลือกล็อกเท่าไหร่ผม max เลย max เลยผมมีสิบสามเหรียญ ผม max เลยผมฉันก็อ่านข้อตกลงแล้วก็ยืนยันยอมรับมัน ก็มั่วไปด้วยกันเนาะครั้งแรกเหมือนกันก็งงๆอ้าวยืนยันการล็อก ผมกดยืนยันคุณแน่ใจหรือว่าจะล็อกเหรียญไม่สามารถถอนออกได้ในช่วงเวลาที่ถูกล็อกคือสามสิบวันผมถอนออกไม่ได้ผมยืนยันการล็อกนะครับ ตึมแล้วผมใส่รหัสอ่าใส่รหัส ไม่ยากนะครับเหมือนซิปเมกอะนะครับอ่ากำกำลังดำเนินการล็อกใช้เวลาการล็อกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงสามารถตรวจสอบสถานะการล็อกได้ที่การล็อกของฉันกลับไปดูในหน้าการล็อกของฉัน ไหนเอ่ยอ๋อนี่นะครับนี่นะครับตรงนี้เนาะส่วนตรงขวาก็คือที่เราล็อกนะครับ ที่เราล็อกแล้วก็ขึ้นมาดูตรงนี้ครับก็จะมีโบนัสครับการล็อกของฉันประวัติการรับ เห็นไหมครับอันนี้โบนัสก็คือที่เราเลือกนั่นแหละว่าเราจะเลือก รับรับด้วยแพ็กเกจอะไร ส่วนการล็อกของฉันก็ที่เราล็อกไปแล้วอะครับ เนาะอันนี้เมื่อกี้ผมล็อก เหรียญ kub ไปด้วย ยู เอส ดี ที อ๋ออันนี้ก็อันนี้เขาบอกว่าให้เรารอหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คงไม่ต้องรอให้เพื่อนๆดูมั้งนะครับก็สถานะการรอเราก็ถูกล็อกไปหนึ่งเดือนแล้วเราก็มาดูกันครับว่าเงินเราจะงอกขึ้นจากตรงนี้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า นะครับอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับหารเป็นเดือนก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ นะครับฝาก หนึ่งพัน ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าไหร่ครับสิบ บาทใช่ไหมเออหมื่นหนึ่งก็หนึ่งร้อย อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับสามสิบวันใครมีเงินเยอะจะล็อกเป็นแสนเป็นล้านก็ แล้วแต่สะดวกนะครับอันนี้ก็คือประวัติการล็อกของผมเนาะ นี่เห็นไหมครับเขากำลังดำเนินการอยู่อ้าวมันก็เสร็จเร็วเหมือนกันนะเนี่ยกำลังล็อกไหนบอกรอเป็นชั่วโมงเห็นไหมครับเห็นไหมครับโบนัสยังไม่ได้รับอีกเท่านี้เขาก็จะคำนวณให้เราเป็นวันๆไปอะครับ เนาะได้เป็น เค ยู เอส ดี ที หลังจากได้ตรงนี้มาแล้วเนี่ยจะเอาตรงนี้ไปทำอะไรต่อสำหรับใครที่คิดเป็นจริงเป็นจังนะครับก็วางแผนตรงนี้หน่อยนะครับว่าจะวางแผนว่าจะ save เงินจะจะเก็บเงินจะฝากเงินล็อกเงินเนี่ย ด้วย เงื่อนไขแบบไหนแพ็กเกจแบบไหนก็ดูให้ดีนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ว่าอย่างตรงเนี้ยเนาะก็ สามสิบ วันเนี่ยมันก็ผมบอกของผมเนี่ยมันก็จะเหลืออีกแค่หนึ่งทับห้าเอ้ยใช้ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกสี่ครับ ใช้ไปแล้วหนึ่งทับห้าเห็นไหมครับ มันก็จะบอกเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกสุดหนึ่งที่เราต้องดูนะครับว่าเพราะบางทีมันหมดเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย มันหมด เขาขึ้นมาหมดเนาะอย่างเนี้ย คิดว่ามันคงผลตอบแทนมันคงเยอะอะครับ คนก็เลยสนใจกันมากเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเหรียญ เค บี ที ซี เนี่ยครับ สามสิบ วันมันให้ดอกเบี้ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับต่อปีนะครับ มันหมด ตอนที่ผมรีวิวก็เท่านี้เนาะใคร สนใจก็ไปทำกันเอาแล้วกันนะครับ เปิดเข้ามามันอาจจะหมดแล้ว หรือทำไม่ได้แล้วก็ได้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ก็ขอจบการรีวิว service bitkub next ล็อกเหรียญเพื่อกินดอกเบี้ยจาก bitkubnext แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ